มาแล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับแยกสกัดสองระบบพี่ยี่ห้อนิวโบลิฟนะพี่นะ ตัวนี้เป็นรุ่นใช้งานหนักนะพี่นะน้ำหนักอยู่ที่ห้ากิโลพี่ ราคาก็ไม่แพงนะพี่นะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทราคานี้รวมค่าส่งเก็บปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มนะพี่นะ ก่อนจะแนะนำสินค้าบอกลูกค้าทุกท่านครับผมเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเราเก็บปลายทางอย่างเดียวพี่สินค้าถึงมือพี่ค่อยจ่ายเงินนะพี่นะ ถ้ามีใครบอกให้โอนเงินมาก่อนจะลดราคาให้พี่อย่าโอนอย่างเด็ดขาดนั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างครับผมเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเก็บปลายทางอย่างเดียวพี่ แยกสองระบบยี่ห้อนิวโบดิพี่ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่นะตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่ห้ากิโลนะพี่นะ น้ำหนักอยู่ที่ห้ากิโลครับพี่ตัวนี้ ราคาก็ไม่แพงพี่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางนะพี่นะ ราคานี้พี่ก็จะได้ อันนี้ดอกเจาะปูนนะพี่นะเบอร์สิบ มิล แปดมิล แล้วก็หกมิลพี่เราให้สามดอกด้วยกันนะพี่นะนี่ดอกเจาะปูนนะพี่นะสองระบบคือว่าทั้งแยกได้แล้วก็เจาะได้พี่อันนี้ดอกแยกปูนนะพี่นะ เราก็ให้สองดอกพี่ ราคานี้รวมส่งเก็บปลายทางนะพี่นะ เรามาดูพี่การใช้งานถือว่าสุดยอดนะมากพี่ตัวนี้ เจาะ คอนกรีตเจาะกระเบื้องได้หมดเลยพี่แยกกระเบื้องได้พี่ เขาเรียกว่าสกัดสองระบบหรือว่าแยกสองระบบนะพี่นะอ่ะเรามาดูการใช้งานดูพี่ ฟังเสียงดูพี่ สองระบบนะพี่นะ กดนี้ อันนี้เจาะเจาะนะพี่นะมานี้แยก วิธีใส่ก็ไม่ยากนะพี่นะ กดลงนะพี่นะ แค่นี้เองพี่ดูครับ อันนี้คือเจาะนะพี่นะถ้าแยกมานี้ ถ้าแยกตรงนี้มันจะไม่หมุนนะพี่นะดู สุดยอดมากพี่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานดูนะพี่นะเดี๋ยวผมจะแยกให้ดูก่อนครับผม ดูวิธีแยกปูนนะพี่นะ ถ้าแยกปูนตรงนี้จะไม่ขยับพี่อ่ะกดลงไปมันจะขยับทันทีพี่ดู อันนี้คือแยกปูนนะพี่นะ อันนี้หินล้วนๆพี่ดู อ่ะเดี๋ยวผมจะเจาะปูนให้ดูพี่ อ่ะเจาะปูนดูเอานี้ออกก่อนพี่นะเอาออกอันนี้เราเจาะปูนพี่นะ ยัดเข้าไปครับผม อ่ะเนี่ย เข้าแล้วพี่ เจาะปูนพี่นะ ปรับมานี่พี่ ปรับมานี้มันจะเจาะปูนให้พี่ดูนะ ดูครับ นี่เป็นสุดยอดของยี่ห้อนิวโบลิปพี่นะ หนึ่งพันสามร้อย บาทพี่ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้รวมค่าส่งเก็บปลายทางพี่นะ สนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยพี่ โอเคครับ สวัสดีครับ